ลงแรงต่อเลยนะครับ ไปเป็น deck ที่ผมไม่แนะนำให้ลงแรงที่สุดนะครับ คือ deck นี้เลย ขอจัดแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวคือนารุคามิสาย Armor Break นะครับ
Armor Break Dragon เหรอ
ถ้าใช้งาน unit นี้ได้อย่างคล่องแคล่วแล้วล่ะก็ ที่จะบอกว่าเป็นศูนย์กลางพายุในการแข่ง VF โคจิเอ็น มันก็คงไม่ใช่แค่การอวดเก่งทั่วๆไปแล้วล่ะนะ
จัด deck เรียบร้อย รออะไรลุยเลยครับผม ในเวลาลดแรงตัวเองแล้วสินะ ดูที่จะไหวไหม จะไหวหรือเปล่าประมาณนี้ ส่วนตัวคิดว่าไม่ไหว ส่วนตัวคิดว่าไม่ไหวเว้ย โอ้แต่เจอ Dark น่าจะได้อยู่ไหม <laughs> น่าจะได้อยู่นะ น่าจะสู้ไหวอยู่ แต่ Dark ก็โกงก็โหดนะทำเป็นเล่นนะครับ นี่แหละเพียงแค่ดันแกลลี่พอ สวยตัวนี้2ตัว skill ย้ายตัวเริ่มก่อน แล้วก็ skill เอาตัวเองเข้ากองนะครับ เป็นการ buff ตัวเองไว้เจอ soul charge นั่นเอง Stand and draw อุ้ยจัวสวย เจ๋งเลย ride battle และโจมตี ได้เช็ค ได้แล้ว draw trigger สวย Armor Break Dragon จบ turn skill เก็บกอง ความหนึ่งเปิด5หา3ข้อโซเปิด5หา3ได้เลย เดดอังเกอร์ ไม่ป้องกัน ได้ไม่เช็ค ทำไมต้องเป็นฮิวทำไม The fuck that ทำไมต้องเป็น ดันการีสุดที่รักผมด้วย <laughs> อุ๊ย อุ๊ย เปิดไอ้นี่เลยแป๊บนึง เขาเรียกว่า เปิดเอฟเฟกต์ทุกอย่าง แป๊บนึงนะ เพื่อไลฟ์ลุยจัง เสียเวลาก็ยอม มา ซุยจังวะโตโมคาวาอิ เอาเรื่องว่ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับซุยจังก็มา cross over กันเนาะ อีเกะ แค่นี้พอ แป๊บนึง ตีเลย ตีเลย ตีดีวะเออ สกิลฮัสโด ความหนึ่งครับ เปิดกัน5ใบโอเค3ขึ้นมือ1ใบ เอาหัวบิเลียนแล้วกัน ก็ให้ซุยจังโจมตีนะครับ ตีเลยซุยจัง draw trigger เฮ้ยมือจะเยอะเกินไปแล้ว จบ turn หน้าผมจะต้องทิ้งมือหรือเปล่าวะ เออผมปิดเอฟเฟกต์ก่อนนะครับ เอามา ride แค่ซุยจังพอนะครับ Dead Anchor โอ้ชาร์จเลจิ้งด้วยสวย แปะแดม แปะแดม แปะแดมเอาไม่มีแล้วไม่มีแล้ว เอามา combo กับ Dead Anchor นี่เอง แต่ขอโทษด้วยนะ ผมมีวอลวิ่งไงนะ ไม่ใช่วอลวิ่ง Armor Break ไงล่ะ คุณจะต้องเสียใจที่คุณลงอย่างนั้นมานะ skill นี้ดังกอ เข้า soul Second check Critical บ้านะ Triple Critical ก็เหรอ นี่ perfect guard รอเลย <laughs> ผมใส่ PG เก่านะผมกลัว ไม่ค่อยอยากใช้ PG ใหม่เท่าไหร่มัน นี้เนี่ย มันเปลืองอะแบบถ้าเนี่ยโดนทีพีคีอย่างเงี้ยผมตายได้เลยนะ เธอหน้ามีสิทธิ์ไม่รอด เธอหน้ามีสิทธิ์ที่จะไม่พูด และไม่รอดด้วย ไรครับตัวสุดแกร่ง Armor Break Dragon จะตีเข้ากันไหมนะ ตีเข้ากันไหมนะ เอ้าผมคอผิดตัวว่ะ ชิบหายละ แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ ตัวนี้ห้ามเสร็จไป แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน Battle แล้วโจมตีที่เรียกะ แล้วบังจัวกับไงแดมเหรอ บังจัวก่อนดีกว่าเนาะ เธอหน้าต้องทิ้งเยอะด้วยดิ Twin Driver แล้วก็เจ็คเกอร์ เดี๋ยวผมใส่ PG ใหม่มาใบหนึ่งมั้งเอ้ยไม่ใช่ดิ ผมใส่ PG เก่ามาใบหนึ่ง สกิลจัวครับผม เข้าโซจัวหนึ่ง หัวบิเลียน แล้วก็ตีเลย จบ turn counter charge หนึ่ง นี่ผมยอมไม่ใช้ skill ของ Dead Anger ด้วยเอาไงล่ะ เอาจริงนะ Armor Break มันต้องใช้ตอนที่ เขามี dam แค่3เงี้ยแต่ตอนนี้เขา dam 5แล้วอะ ไม่คุ้มอะ ผมก็ต้องเปลี่ยนเป็นโวมิเลียนเหตุผลนี้เลยใส่โวมิเลียนมานะครับ คือไม่คุ้มแล้ว ที่จะไปเล่น Armor Break อะ คือถ้าเล่นมีโอกาสแพ้ สูงมากเพราะเขายืนเป็นเดดอังกอร์มันเข้าแน่ๆ โอ้ฮิวว่าวนะครับ นี่คือข้อเสียของเดดอังกอร์อย่างหนึ่งนะการฮิวว่าวเนี่ย draw trigger โอเคผมจะเล่น <laughs> ผมจะเล่น Armor Break ให้ทุกคนเห็นนะครับ เพื่อความเท่นะครับ โอ้โห PG 3ใบ โอเคกูเล่น Armor Break ได้นะครับ แสดงว่า PG ไม่มีบนมือเลยนะครับเมื่อกี้ เห็นเต็มตาเลยนะครับ Armor Break Dragon Limit Break ทิ้ง1 2และ3ปังปังปัง ตายแน่ๆ2คีอย่างนี้ ไม่รอด PG เต็มมือขนาดนั้น ไม่รอดนะครับ ขอแดมหนึ่งนะครับเผื่อได้ฮิว อามาเบรกผม3คีด้วย ไม่รอดบอกเลย PG มีใบเดียวได้ เอาไป โอ้โหแค่ใบเดียวก็แตกแล้วครับ โอ้โหไม่มีบนมือสักใบด้วย เมื่อกี้คือแตกชัวร์ๆนะครับ3คี นี่เท่มากเลยว่ะชนะได้เนี่ย นายเท่มากเลยว่ะ พอแล้วพอแล้ว เราเขิมกลืมนะครับ